สีขาวบริสุทธิ์สวยเนาะ เพื่อนๆขาดูสิ สีขาวไปทั่วเลย แต่เขาว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนจะตกอีกนะหิมะ ตอนนี้ก็หยุดแล้ว บรรยากาศสวยๆสวีเดนค่ะ ดู ปล่องไฟปล่องไฟ เหมือนตอนเราวาดรูปไหม บ้านมีปล่องไฟมีควันขึ้นเลย